อ้ายนึกพาแซ่บสวัสดีครับ มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาสองโต กะเลยว่าสิเฮ็ดเมนูอุไก่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอุไก่สู่พี่น้องกิน จากที่สับไก่เรียบร้อย เฮาก็สิมาตำเครื่องเนาะครับ ใส่หยังแหน่ติ ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง พริกสดเนาะพี่น้อง ปกติเฮาสิตำเอา แต่ว่าผมสิปั่น เพราะว่าขี้คร้านตำ อ้าว เครื่องปั่นทำงานพี่น้อง คือผมสิใส่น้ำเล็กน้อยเนาะครับ ปั่นเอานี่มันก็ง่าย บ่ต้องเปลืองแฮงตำเนาะ เบิ่งเอาเด้อนี่ ซึ่งบางคนเพิ่นก็บอกว่าตำเอามันจั่งหอม ซึ่งผมก็มองว่ามันบ่เกี่ยวดอกครับ เว้าแล้วผมก็เทไก่ใส่หม้อ ตามด้วยเครื่องที่เฮาปั่นไว้ เทผสมกลมกลืนกันลงไป นี่ล่ะพี่น้อง ง่าย อั่วตั่ว นัวคือเก่า ใส่น้ำล้างโถปั่นจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ เป็นตาง่ายบ่ อ้าว จากนั้นผมก็สิมาปรุง ใส่หยังแหน่ติพี่น้อง ผมก็สิเริ่มจากใส่เกลือ รสดี ชูรส น้ำตาลเล็กน้อยเนาะครับ เพิ่มความกลมกล่อมเด้อพี่น้อง จากนั้นก็เอาไปใส่ในหม้อเลยครับ ต่อไปเติมด้วยน้ำมันหอย ใส่จักหน่อยหนึ่ง ประมาณจักช้อนแกง ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซิดซิดซิด จากนั้นผมก็สิเติมด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อยเนาะพี่น้อง เอาที่ประมาณที่พอดีของไผของมันเด้อพี่น้อง สูตรของผมนี่ ผมก็สิใส่บักขามเปียกนำ ใส่จักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความกลมกล่อม เปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ แซ่บเด้พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ คันผู้ใดบ่เคยใส่บักขามอุไก่เนาะ จากนั้นก็คนเครื่องให้เข้ากันเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ สีสันตอนนี้อาจจะบ่น่ากิน รับรองว่ารสชาตินี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง พอคนได้ที่แล้ว เฮาก็สิใส่ใบบักกูด ลูกโดดลงไป เติมด้วยน้ำเปล่า เพราะว่าตอนนี้หม้อเฮามันยังบ่ทันมีน้ำ เพื่อเวลาเฮาไปต้มหม้อสิบ่ได้ไหม้ ไก่สิได้เปื่อยๆ เนาะพี่น้อง เอา คนเข้าไปกันจักหน่อยหนึ่ง คันพร้อมแล้วกะไปค้างบนเตาแก๊สเลยพี่น้องเอ้ย ความแฮงของแก๊สกะประมาณกลางๆ ผักที่เตรียมไว้กะสิมีต้นหอม ผักชี ใบกะเพราเนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหมาผมแหน่ น้องชาเย็น ว่าแม่นหมูเนาะพี่น้อง เฮากะสิมาเปิดเบิ่งกลางทาง เป็นจั่งใดครับ เริ่มเป็นน้ำเป็นตอน หม้อเดือดอุๆ เนาะครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ เฮากะสิปล่อยไว้ให้เนื้อไก่มันเปื่อย พอน้ำบกได้ที่ เฮากะคน คนแล้วเฮาสิชิมเบิ่ง คันได้ที่แล้ว เฮากะสิเอาผักที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป เริ่มจากต้นหอม ผักชี ผักหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ารับรองว่าหอมแซ่บแท้แน่นอน ใบกะเพรานี่ตบท้าย บางคนก็สิว่า เอ้า คือใส่ผักหลายแท้ แต่ว่าพี่น้อง มันยังบ่ทันถืกความร้อน พอถืกความร้อนแล้ว ผักมันก็สิยุบลง มันก็จะมีความหอมของเครื่องของผักที่เฮาใส่ลงไป สีสันเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ใส่ลงไปอีก ใบกะเพราใส่ลงไปหลายๆ เทิงหอมเทิงแซ่บ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ เป็นตาแซ่บ ไผว่างกะมากินนำอ้ายนึกพาแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ล่ะครับสีสันไก่บ้าน อุไก่บ้าน เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ผมสิซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง สูตรนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ รับรองบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ เทิงแซ่บเทิงฮ้อน เอ้า แล้วๆ เฮากะไปกินนำกันพี่น้อง ทีมงานเพิ่นนั่งถ่าอยู่เนาะ ทีมงานนี้ก็คือทีมงาน NK บุฟเฟ่ต์หมูกระทะเด้อพี่น้อง นี่ล่ะครับ คนเสื้อลายๆ เจ้าของไก่ เพิ่นเอาไก่มาให้เนาะครับเนาะ ผมก็ไปตำน้ำจิ้มไว้แล้ว น้ำจิ้มกินกับอุไก่นี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เทลงไปในถาดเลย หม้อใหญ่ๆ โอ้ย เว้าแล้วก็หอมฮวยๆ เด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะครับ แนวกินอย่างเดียวเลยมื้อนี้ ก็คืออุไก่บ้านสองโต งามๆ แซ่บๆ ซิม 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 เอา มาพี่น้อง มานั่งกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ จั่งใดกะฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อ้ายนึกพาแซ่บน้องใหม่นำเด้อพี่น้อง กะขอให้พี่น้องร่ำรวยโชคดี สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเงินเลยล่ะ
ไปอ่ะ เออ ใส่นี่นะ มื้อนี้บ่ คนละครึ่ง เจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊ มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับผม
ไก่ ไก่บ้าน
มันแซ่บขึ้นหนึ่งวะ งามเลย ได้เหมือนกัน แกงน้ำ นี่น้ำจิ้ม ใส่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไปทั้งหมดเลย
แจ่ว
มันบ่คือเหล้าวะยาย
มันจะแล่นเหรอ
กินกับน้ำจิ้มเขากันนะเรียก อ่ะ ยายปุ่น มื้อนี้อาหารยายปุ่นขอบคุณหลายๆ ครับผม แต่ละมื้อก็อาหาร